เรื่องเรื่องที่คุยกันเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยจริงๆยังมีต่อเล็กๆน้อยๆนะฮะจริงๆก็ไม่ใช่เล็กน้อยหรอกเพราะเป็นเรื่องคดีความที่บิ๊กโจ๊กลงไปอะฮะ
คือ โอ้โหเมื่อวานนี้นะคะนักข่าวที่เขาไปลงพื้นที่นะคะที่ไปทำข่าวครูยุ่นที่อัมพวาเนี่ย
ครับ ฮะ
เขาก็รอเพราะว่าเขาบอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะมาตอนประมาณสี่โมงเย็นรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอนะคะก็ไปแบบโอ้โหดิฉันเห็นน้องๆนักข่าวบางคนนะไปนั่งรอที่ตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยเมื่อไหร่จะมาสักที <laughs> นี่ค่ะมาแล้วค่ะดึกดื่นค่ำมืดท่านก็ไปนะคะทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผบตรไปฮอเลยจ้ะไปเฮลิคอปเตอร์นะคะจากกองบินตำรวจนะคะแล้วก็มาที่อัมพวาเนี่ยแหละค่ะก็มันก็มีประเด็นอย่างที่เราเล่ากันไปเมื่อช่วงที่ผ่านมานะเรื่องของการร้องเรียนทำร้ายร่างกายเด็กที่มูลนิธิคุ้มครองเด็กนะคะก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะคุณกรกฎวงสุวรรณเนี่ยให้การต้อนรับแล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดอะไรเงี้ยก็ไป พูดคุยด้วยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็บอกว่า ได้มอบหมายให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยรับผิดชอบไปแล้วแหละรวบรวมพยานหลักฐานรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็คลิปต่างๆนานาที่เป็นพยานหลักฐานที่สามารถที่จะนำมานำมาดำเนินคดีได้สอบรวบรวมพยานบุคคลด้วยนะคะก็อาจเด็กคนไหนต้องใช้สหวิชาชีพในการพูดคุยก็ดำเนินการกันไปนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อวานเนี้ยพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยชั่วโมงหนึ่งนะอ๋อถึงจะกลับนะคะ
ครับ อืม แล้วก็กลับเลย
ใช่ใช่
นะฮะ
คือทีมงานบอกว่า มาดูข่าวเนี่ยออกข่าวตอนข่าวขึ้นเว็บตอนประมาณตีสาม <laughs> คือแบบก็ต้องยอมรับในความขยันขันแข็งนะคะว่าท่านก็คงจะดูหลายคดีอะนะแล้วก็ค่ำๆก็บินมาที่อัมพวานะคะก็ให้เร็วที่สุดนะก็เลยนั่งฮอมานะก็
อืม โอ้โห
ต้องบอกว่าในส่วนนี้นะคะพนักงานสอบสวนก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาครูยุ่นนะคะก็จริงๆแล้วครูยุ่นเองเนี่ยได้รับใบอนุญาตจัดตั้งสถานสงเคราะห์เอกชนบ้านคุ้มครองเด็กก็คือบ้านริมน้ำที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่ที่เขาแถลงข่าวกันนะคะสองข้อหาด้วยกันนะคะที่ตำรวจแจ้งเอาไว้ก็คือทำร้ายร่างกายเด็กแล้วก็ข้อหาใช้แรงงานเด็กเพราะว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปีจะนำมาใช้แรงงานไม่ได้นะคะไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามค่ะ
อืม
ส่วนเด็กที่อายุสิบห้าปีขึ้นไปถ้าจะใช้แรงงานก็ต้องแจ้งหน่วยงานสังกัดของกระทรวงแรงงานในจังหวัดนะเอ่อเรื่องนี้ก็อย่างที่ครูหยุยบอกเมื่อสักครู่นี้เนาะบอกว่าจริงๆมันก็ต้องดูด้วยว่างานที่ให้เด็กไปทำเนี่ยมันเป็นงานในลักษณะแบบไหนถ้าไปช่วยพ่อแม่ทำงานอย่างขายข้าวแกงไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็สามารถที่จะทำได้
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการทำงานของเด็กเล็กๆเอาจริงๆคุณผู้ชมเดินไปตามตลาดอย่างเงี้ย
นะคะ อืม ค่ะ
เราก็เห็นเด็กเล็กๆที่ออกมาทำงานช่วย
พ่อแม่ใช
ที่บ้าน ถูกไหม่ฮะซึ่งซึ่งก็เป็นไปอย่างที่ครูหยุยบอกว่า
ค่ะ อืม
มันก็ต้องดูตามบริบทแต่ทีนี้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นณที่นี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นไม่ใช่พ่อพ่อแม่ที่แท้จริง
อืม
นะฮะเป็นสถานคุ้มครองเด็กสถานสงเคราะห์เด็ก
ค่ะ
แล้วสถานที่ที่ไปทำงานคือเป็นรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทก็เป็นรีสอร์ทเอกชน
อืม อืม
ลักษณะตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
อ่ามันจะเป็นบริบทที่แตกต่างกับคุณพ่อคุณแม่กับเด็กที่ตามคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานหรือเปล่า
คืออย่างที่ครูหยุยบอกมันก็บอกมันสามารถมองมองปัจจัยสภาพแวดล้อมได้อีกมุมหนึ่ง
ครับครับ
ก็มูลนิธิเนี่ยอาจจะนะคะอันนี้เราก็ให้ความเป็นธรรมแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ยังไงนะแต่เขาบอกว่ามูลนิธิเนี่ยก็อาจจะอยากจะให้เด็กเนี่ยได้มีรายได้หรือว่าฝึกอาชีพให้
ฮะ อืม
นะคะก็ต้องยอมรับว่าเด็กบางส่วนที่มาอยู่ที่มูลนิธิเนี่ยก็เป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งนะคะก็ก็ไม่มีใครไม่มีบ้านให้กลับ
ครับใช่ ฮะ
อย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ทางมูลนิธิก็ดูแลแล้วก็ดูแลก็คือทำให้
ครับ
เด็กเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะแล้วก็ไปเลี้ยงชีพตัวเองได้ในอนาคตก็มีอาจจะอันนี้คือครูหยุยเนี่ยก็บอกว่าอยากจะให้มองในบริบทแต่ว่าเราก็ไม่เห็นสภาพแวดล้อมที่แท้จริงอะเนาะว่า
อืม
สรุปแล้วเนี่ยการใช้แรงงานที่ให้ให้เด็กเนี่ยไปทำงานเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะไหนอย่างอย่างดิฉันยอมรับว่าในพื้นที่อัมพวาเนี่ยก็เป็นบ้านเกิดของดิฉันเองนะก็จะมีรีสอร์ทที่พักนะแล้วก็จะมีร้านอาหารร้านคาเฟ่อะไรเนี่ยตามริมแม่น้ำเนี่ยเยอะจะเจอบ่อยมากกับเด็กโตที่ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
ครับ อืมโตนี่โตขนาดไหนฮะ
เป็นแบบน้องๆโตก็ประมาณนี้แหละค่ะประมาณแบบเด็กมัธยมอะค่ะเด็กมหนึ่งมสองมสามนะ
อ๋อ อืม
แล้ว เด็กกว่านั้นก็มีนะ
ครับ
คือเหมือนกับว่าหารายได้พิเศษซึ่งเราก็เอ็นดูเนาะ
อืม
เวลาเด็กๆมาปุ๊บเนี่ยเอ่อเดินไปห้องทางนี้นะคะเดินไปห้องทางนี้
อา
น่ารักคือน้องเนี่ยมีความสุข
ครับ
แล้วก็ยินดีบางคนนะคะมีความสุขแล้วก็ยินดีในการที่จะมาหารายได้พิเศษหนูเป็นเด็กนักเรียนค่ะหนูมาฝึกงานค่ะหนูมาหารายได้พิเศษค่ะบางคนก็มารับออเดอร์ตามตามตามโต๊ะ
ครับ
อันนี้อย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับเด็กเขาต้องการหารายได้
อาเมื่อสักครู่คุณผู้ชมดูจากภาพจะเป็นสระว่ายน้ำ
อืม
ในสถานสงเคราะห์นะฮะแล้วถ้าเกิดย้อนภาพหลังตอนนั้นที่มีการนั่ง สัมภาษณ์สื่อมวลชนน่ะข้างหลังก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลอง
แม่น้ำ
ใช่นะฮะเรื่องของแรงงานที่เอาไปใช้ในรีสอร์ทต่างๆเนี่ยก็
ค่ะ
ก็คงอยากจะต้อง ให้ความเป็นธรรมส่วนหนึ่งว่า เป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าเด็กในมูลนิธิมีตั้งหลายสิบคน
ค่ะ
อาจจะมีเด็กส่วนหนึ่งที่เต็มใจที่จะออกไป ช่วยเหลืองาน
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าวันหยุดว่างแล้วก็อาจจะมีเป็นไปได้หรือเปล่าที่เด็กบางส่วนอาจจะไม่ได้เต็มใจที่จะทำงานก็อาจจะต้องก็เป็นรายๆไปเพราะว่า
คือ ก็ต้องไปดูรายละเอียด
ใช่
คุยกับเด็กอ่า
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนณที่นี้ จะ โดนลงโทษหรือว่าจะมีสภาพทางจิตใจที่เหมือนกันทั้งหมด
ซัม อืม เอออันนี้เราก็เข้าใจเราก็เข้าใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างอย่างเด็กเนี่ยเด็กหลายๆคนเนี่ยคือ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 ดิฉันมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ครูหยุยพูดเนี่ย
อืม ครับ
ก็นึกภาพออกเหมือนกันนะว่าการเลี้ยงเด็กโตอุปการะเด็กโตกับการอุปการะเด็กเล็กเนี่ยมันมีความแตกต่างกันโดยโดยสิ้นเชิงเนาะ
อืม
คือเด็กเล็กเนี่ยเรายังสามารถที่จะ เอ่อ พูดคุยได้แล้วก็ขัดเกลาอะไรต่างๆนานาได้แต่เด็กโตเนี่ยบางทีเนี่ยเขามีชุดความคิดเขามีแรงกดดันจากสภาพแวดล้อมเดิมๆที่เขาอาจจะถูกทำร้ายมาหรือว่าเด็กบางคนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของยาเสพติดมันก็ทำให้มีผลเหมือนกัน
ครับ
นะคะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะคือเขาบอกว่าครูยุ่นก็ต้องใช้วิธี hardcore
อืม
ในการที่จะดูแลเด็กเพราะว่าต้องลุยอะไรเงี้ยแต่เรื่องของการทำร้ายก็ยืนยันว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด
อือฮึครับครับ
เนาะ ก็ก็อันนี้ก็ต้องดูกันไปส่วนในเรื่องของคดีความก็ต้องว่ากันไปต่อนะคะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเรื่องราวเนี่ยมันถึงมันถึงขั้นในเรื่องของการคดีอาญาใช่ไหม
ฮะ
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วซึ่งมีการพูดถึงเรื่องของรีสอร์ทนะคะเอ๊รีสอร์ทโรงแรมนี่มันเกี่ยวกับเรื่องของหญิงสาวคนสนิทของคนในพื้นที่หรือมูลนิธิอะไรยังไงจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าที่ใช้แรงงานเด็ก
ครับ
อันนี้ทางบิ๊กโจ๊กเองก็บอกว่าวันนี้มาตามพยานหลักฐานต่างๆยังไม่รู้ว่ามันจะมีความผิดหรือมันจะเชื่อมโยงกันถึงไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่ารายละเอียดมันสาวไปถึงยังไงเนี่ยก็ก็ต้องดำเนินการแหละแต่ว่ายืนยันว่าจะทำคดีนี้ให้จบให้เร็วที่สุดนะคะ อ่าก็ตอนแรกเนี่ยเรานัดคุยกับบิ๊กโจ๊กเอาไว้นะเกี่ยวกับกรณีนี้แต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถติดต่อได้ก็ไม่เป็นไรเราก็เข้าใจว่าท่านงานเยอะเออ
มัน ทุกวันเลยวันละสองสามงาน
เออท่านงานเยอะนะคะเออ
เออใช่เพราะว่าอย่างเมื่อวานก่อนที่จะมาลงที่อัมพวาเนี่ยตอนเช้าก็ไปปฏิบัติการอะไรนะฮะ
อ่ะ
ล้มไม้ค้ำ
เออใช้อะไรนะ
ลิฟต์
ล้มไม้ค้ำลิฟกิ่งก้านโอ้โหนะคะ
กิ่งก้าน โอ้โห